สวัสดีครับแฟนคลับช่องไทยสารคามพาเพลินสารบันเทิงวงการหมอรำมาฝากทุกท่านนะครับ
จังหวะกันเลยกันกัน
ขอเสียงคนมาอาบน้ำแน่
โอ้ยอย่ายกแขนเด้อ
พี่จ้าพี่จ้าพี่พูดไปเมื่อต้นปีถ้าคุณพี่รู้ จะแบ่งเงินนะที่เหลือเก็บแล้วไปเที่ยวกรุงเทพเมืองที่สุดสวยกราบพระก่อนนอนตอนราตรีภาวนาทุกทีขอให้พี่รีบรวย หากเมื่อไรไปดูนะพ่อชอบรู้ให้หนูไปด้วย พี่อย่าลืมชวนหนูถ้าพี่ไปดูให้หนูไปดูหนูจะใส่ส้นสูงนุ่งสูงสูงเดินแถวแถวสวนลมให้ไอ้หนุ่มมงมวยพี่จ้าพี่จ้าพี่งานปีใหม่ปีนี้ขอหนูไปด้วย ถ้าใกล้วันขึ้นปีใหม่ดวงไม่เละเกินไปพี่คงถูกหวยอยากเห็นบ้านเมืองเรื่องโอลานคงจะเทียมวิมานเพราะต้องการคนรวย หากเมื่อไรไปดูนะพ่อชอบรู้ให้หนูไปด้วยพี่อย่าลืมชวนหนูถ้าพี่ไปดูให้หนูไปด้วยหนูจะให้ช่างเขาเขียนคิ้วโกงแล้วไปซื้อยกทรงเอามาใส่ที่สูงถ้าพี่ไปดูให้หนูไปด้วยถ้าพี่ไปดูให้หนูไปด้วยถ้าพี่ไปดูให้หนูไปด้วยนะถ้าพี่ไปดูอย่าลืมให้หนูไปด้วย
เยอะ
ขอไปด้วยนะ
จะดื้อไหมล่ะ
ไม่ดื้ออยากไปตลาดนัดกระสือ
โอ้ น้ำมันพี่หมด
และนี่คือบรรยากาศนะครับบางช่วงบางตอนสำหรับงานคอนเสิร์ตเมื่อคืนของซอแอนอยู่ที่ตลาดกระสือจังหวัดขอนแก่นก่อนที่ซอแอนจะเดินทางไปต่อที่ยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์ขึ้นวงหมอลำใจเกินร้อยนะครับ